สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของคนที่ชอบโต้เถียงโต้แย้งพระวจนะของพระเจ้านะครับปรากฏอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบข้อที่สามครับสุภาษิตบทที่ยี่สิบข้อที่สามที่จะหลีกเลี่ยงการวิวาทก็เป็นเกียรติสำหรับคนเราแต่คนโง่ทุกคนจะทะเลาะวิวาทกันโปรดฟังอีกครั้งครับที่จะหลีกเลี่ยงการวิวาทก็เป็นเกียรติสำหรับคนเราแต่คนโง่ทุกคนจะทะเลาะวิวาทกันวันนี้เราพูดถึงเรื่องของความแตกแยกนะครับคนที่สร้างความแตกแยกการกระทำอย่างนี้เป็นการทำลายความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันหรือทำลายความสัมพันธ์ทำลายสามัคคีธรรมระหว่างกลุ่มคนคนประเภทนี้เป็นคนที่ชอบโต้เถียงเพราะอะไรครับเพราะเขาสนุกกับการต่อต้านคนอื่นเขาสนุกกับการที่เขามักจะคิดสวนทางมีความคิดเห็นแตกต่างกับคนอื่นและก็ความจริงพี่น้องครับพวกนี้ดูเหมือนจะชอบหาโอกาสที่จะทำให้เขาสามารถโต้เถียงโต้แย้งกับคนอื่นให้เกิดความขัดแย้งเพื่อให้เกิดความขัดแย้งครับขัดแย้งกันหรือขัดแย้งกับความคิดของพวกเขาพวกเขาก็จะมีเรื่องชวนทะเลาะกันอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาเรื่องการเมืองซึ่งทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดการโต้เถียงนั้นเป็นการใช้ลิ้นที่ไม่มีประโยชน์ครับและแน่นอนครับว่าไม่ใช่วิธีที่เราจะสร้างความเป็นมิตรสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นพี่น้องที่มีความหรือว่านิสัยหรือมีความรู้สึกว่าการโต้แย้งโต้เถียงนั้นเป็นสิ่งที่สนุกพี่น้องต้องเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์หรือสร้างความเป็นเพื่อนสร้างความเป็นมิตรสหายกับคนอื่นมีคนบันเทิงท่านหนึ่งครับชื่อว่าวิลโรเจอร์ชาวอเมริกันครับเขาเขียนเตือนอย่างนี้ครับว่าความคิดของคนถูกเปลี่ยนโดยการสังเกตแต่ไม่ใช่ผ่านการโต้เถียงความคิดหรือเราจะเปลี่ยนความคิดของคนคงไม่ได้อยู่ที่ว่าใครโต้แล้วชนะแต่มันอยู่ที่ให้เขาได้สังเกตและรับรู้และเรียนรู้ด้วยตัวเองพี่น้องครับเรามาดูกันครับว่าสาเหตุที่คนชอบโต้แย้งคนธรรมดาทั่วๆไปนะครับจะกลายเป็นคนโต้แย้งได้ยังไง ประการแรกครับ ครอบครัวของเขานั้นเป็นครอบครัวที่ไม่อบอุ่นมีการทะเลาะวิวาทมีการโต้เถียงกันตลอดเวลา แล้วคนคนนี้ นะครับก็ผมหมายถึงคนที่ชอบโต้โต้เถียงโต้แย้งเนี่ยเติบโตขึ้นในครอบครัวที่มีเป็นแบบนี้ครับ และครอบครัวที่มีการโต้เถียงที่ถือว่าเป็นเรื่องปกติในครอบครัว ฉะนั้นเองเขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จะมีการโต้เถียง คนบางคนเกิดในสิ่งแวดล้อมนะครับเติบโตในสิ่งแวดล้อมที่มีแต่การโต้เถียง มีทุกๆเรื่องครับสามารถเอามาโต้แย้งกันโต้เถียงกันได้แต่ สำหรับครอบครัวเหล่านี้นะครับคือมันไม่ค่อยจบด้วยข้อยุติที่นุ่มนวลเพราะอะไรครับเพราะว่าพวกเขามักจะหาประเด็นอื่นๆเพื่อให้เกิดการโต้เถียงอีกประเด็นนี้ยังไม่จบเลยครับสร้างประเด็นอื่นแล้วแล้วมันจะจบได้ไงครับ มันจะจบก็ต่อเมื่อพวกเขารู้สึกเหนื่อยและเขาไม่เห็นประโยชน์เนี่ยครับคือสิ่งที่คนที่ชอบนำคนอื่นเข้าสู่การโต้เถียงโต้เถียงในเรื่องปัญหาต่างๆมันก็กลายเป็นการโต้เถียงและโต้แย้งและแตกแยกครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้องครับเราต้องหลีกเลี่ยงการโต้เถียงกันครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่คนชอบโต้เถียงกันก็คือ เขาอยากจะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเขาอยากจะเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองครับพวกเขาจะรู้สึกดีโดยการโต้แย้งกับความคิดเห็นหรือปรัชญาหรือดูเหมือนว่าทำให้เขาเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าคนยอมรับว่าเขามีความรู้นะและทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าต้องเอาชนะเขาให้ได้ นี่แหละครับคือเรียกร้องความสนใจ การสร้างคุณค่ากับตัวเองการเพิ่มมูลค่ากับตัวเองแล้วหลายครั้งนะครับเป้าหมายของคนที่ชอบโต้เถียงก็คือว่าเขาเนี่ยอยากจะอวดเก่งครับอวดเก่งอวดรู้แสดงให้เห็นถึงความผิดพลาดในชีวิตของคนอื่นๆซึ่งไม่ได้เป็นการสร้างคุณค่าในชีวิตของคนอื่นเลยไม่ได้เป็นการให้เกียรติเลยคนที่ชอบโต้เถียงนะครับจะรู้สึกผิดหวังมากถ้าคนที่โต้แย้งโต้เถียงเขาอยู่ว่าขอบคุณมากที่ทำให้ฉันเข้าใจมากขึ้นเขาอยากจะโต้ต่อครับเขาอยากจะเถียงต่อครับเขาอยากจะขัดแย้งต่อครับนี่แหละครับคือเหตุผลที่เขาอยากจะเรียกร้องความสนใจคำแนะนำที่จะเอาชนะเรื่องนี้หรือเอาชนะคนพวกนี้อยู่ในสุภาษิตบทที่สิบเจ็ดข้อสิบสี่ครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้าครับการเริ่มต้นวิวาทก็เหมือนปล่อยให้น้ำไหล ฉะนั้นจงหยุดเสียก่อนเกิดการพิพาทโปรดฟังอีกครั้งครับการเริ่มต้นวิวาทก็เหมือนปล่อยให้น้ำไหลฉะนั้นจนจงหยุดเสียก่อนเกิดการพิพาทหยุดก่อนเกิดการพิพาทครับหยุดก่อนเกิดการทะเลาะกันครับเมื่อมีการเริ่มต้นโต้เถียงกันการตอบสนองที่สมควรก็คือว่านั่นเป็นความคิดของคุณซึ่งการตอบสนองแบบนี้นะครับก็บางครั้งก็ทำให้เราหยุดโต้เถียงกันและนี่คือความเห็นของฉันก็เลยต้องหยุดครับพี่น้องครับพระคัมภีร์บอกว่าจงปรองดองกับคู่ความโดยเร็วครับอย่าไปโต้เถียงกันอย่าไปโต้แย้งกันการโต้เถียงการประคำพูดกันมันเป็นลักษณะตบมือข้างเดียวไม่ดังครับมันต้องตบสองข้างเพราะฉะนั้นเขาชวนเราทะเลาะเราอย่าทะเลาะครับเราอย่าโต้แย้งครับเราต้องอย่ารู้สึกอึดอัดในการพูดคุยกับคนที่ชอบโต้แย้งเรา ไม่ต้องคุยครับเราหนีหรือถ้าไม่อย่างนั้นเราต้องหาเรื่องอื่นที่คุยแล้วจะไม่ต้องโต้แย้งกันโต้เถียงกันแต่เขาก็ยังไม่ยอมอยู่ดีพี่น้องครับเราต้องฉลาดครับเราต้องมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าสิ่งที่ท้าทายสำหรับลูกของพระเจ้าก็คือว่าเราต้องเรียนรู้ ที่จะแสดงการไม่เห็นด้วยโดยไม่ต้องโต้เถียงเราต้องเรียนรู้ที่จะ รักษาความรักที่เรามีต่อผู้อื่นการเรียนรู้ที่จะแสดงการไม่เห็นด้วยโดยไม่ได้สร้างสถานการณ์ให้เกิดการโต้เถียงกันนี่แหละครับคือการแสดงความรักที่เรามีกับเขา แม้ว่าเขาจะคิดเห็นไม่ตรงกับเรานะครับเราก็ต้องระมัดระวังว่าเรากำลังแสดงการไม่เห็นด้วยหรือเปล่าในลักษณะของความรุนแรงหรือการโต้แย้งโต้เถียงกันเนี่ยครับคือสิ่งที่เป็น ข้อคิดในวันนี้เบนจามินแฟรงคลินนะครับ คนที่มีชื่อเสียงในด้านการทูต เขาพูดอย่างนี้ครับว่าในจุดนี้ผมเห็นด้วยแต่อีกจุดหนึ่งผมไม่เห็นด้วยต้องขอโทษนะครับพี่น้องครับต้องหัดพูดแบบนี้ในประเด็นนี้ผมเห็นด้วยแต่อีกประเด็นหนึ่งผมก็ยังรู้สึกไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ขอโทษด้วยนะครับพี่น้องครับนั่นแหละครับคือสิ่งที่เราต้องฝึกฝนไว้เวลาเราเจอคนที่ใช้ลิ้นในการโต้เถียงกันใช้ลิ้นในทางที่ผิดถ้าเรามีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นคนชอบโต้เถียงโต้แย้งนะครับขอโปรดจำไว้ว่าเราไม่ได้เสียอะไรเลยที่จะเคารพต่อความคิดเห็นคนอื่นโดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่ไม่สำคัญนั่นหมายความว่าครับนั่นหมายความว่าเราสามารถต่อต้านนิสัยที่ทำให้กลายเป็นคนชอบโต้เถียงโดยการที่เราจะให้เกียรติคนอื่นครับให้เกียรติคนอื่นที่จะแสดงความคิดเห็นของเขาและพี่น้องครับเราไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับที่จะเคารพต่อความคิดเห็นคนอื่น ขอร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้า ในหลายๆครั้งข้าพงหลายก็ทำผิดต่อพระองค์ในเรื่องการใช้ลิ้นเพื่อที่จะไปโต้เถียงโต้แย้งกันขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะนำข้าพงหลายเข้าไปสู่ความกลมเกลียวสมานฉันท์การเข้าใจกันในแต่ละด้านซึ่งแตกต่างกันขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ข้าพงหลายได้เรียนรู้และเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าไม่ว่าจะอายุมากน้อยเท่าใดก็ตามขอการทรงนำของพระองค์มาถึงชีวิตของพวกเราทั้งหลายในวันนี้ขอมอบถวายชีวิตแด่พระองค์เป็นเครื่องบูชาที่พระองค์พอพระทัยกราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน